สบายดีพี่น้อง
พี่น้องป้องฝ่าย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ใส่ร้ายนัวร้ายใส่หน่อยนัวหน่อยคือเขาว่าแหละพี่น้อง
ใส่คนที่ร้านสวย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เลย
ได้ยินแต่เสียงหน้าสาวลาวเขาไปปรึม
มื้อนี้ มื้อนี้เจ้ารจนาก็มาเป็นแขกเพื่อนสามีพี่น้องแต่ว่าได้ตำหมักหุ่งให้เจ้าเพื่อนเขาเจ้ากินตอนนี้นะ
กระแป้งกันยังแม่นตายเนาะ
เอาใส่เกลืออยู่นะ
ใส่
โทษโทษสามีเห็ด
เออเออ
ใส่เกลือแล้วจ้า
โพดโพเนาะมามาเฮือนว่าสิได้เป็นแขกนั่งกินก็บ่ได้
มัน
แม่น
พ่อบอก
งามอยู่บ่
พ่อน่ะ
บ่จักอันบ่จักลอกจักย่ำ
พริกไข่กว่าเฮาซื้อมื้อน่ะเนาะ
ผู้มักผู้บ่มักแท้
พี่น้องเอ้ยใส่โลด
เอ้าบ่แม่นอีอันน่ะติ
ข่อยก็สู้หลายบ่ได้ได้อันนี้
บ่แม่นอีปูติ
เนาะ
แกะแกะล่างเอาซะนะตำตำใส่น้ำตำบ่หลายแกะล่างเอาอันนั้นมันน่ะ
ปูละอันกันนั้น ปั๊มน้ำมันนั่นน่ะ
อืม
ฮะ
แกะกินกับโลด
แกะแกะแกะล่าง
ปั๊มน้ำมันนะเขาอันนั้นน่ะสิวิไลน่ะ
แกกินกับน้ำ
อืม
ปั๊มมีแกกินกับ
อีปูได้นี่ล่ะ
โอ้ยพี่น้อง
คือข่อยหมักเนาะ
อืมสาว
ไปย่างกับแป้งกับบอกส่วนว่าตะกี้ไป
สามีอย่าเว้าดังหลายสามี
ฮะ
ย่างกับแป้ง
เจ้าอย่าเว้าดังหลายข่อยถ่ายคลิป
บ่ บ่าไหว้ผ้าเว้าพี่น้องเอ้ย
ฮะ ฮะ
ไปมันบ่ทันได้ไปบ่ยังว่าชวนกันไปแบบบ่ไปบ่มีไปอือไปนอตายจากถึง
ไปใส่เฮ้ย
ไปหยังก็เดียวนี่
ไปหากับแป้งนั่นแหละ
ไปเฮ้ยไป
เอาไปมื้อ
เอาโหลดลงมาหักกูโหลดหมอ
เอ้าสิไปเนี่ยได้ถ่าเฮือนหินบุญเฮือนหิน
กูแห้งอยากไปอยู่กูแห้งหาไหว้ไปอยู่นี่นะเฮ้ยบ่ได้เฮ้ยเองสิไปใส่สิไปมือได้เฮ้ยบอกมา
บุญ บุญเฮือนหินไผเคยไปงมอยู่ไสก็ไปโลดแล้ว
บุญเงินฮีนเฮ้ยอันมือสิบสองคำนี่ไผสิไปน้ำเองเฮ้ย
ไปแล้วกันตัว
สิไปสิบสาม
ไปแล้วเขาเจ้าสิชอด
เป็นแขกกันเป็นเป็นแขกอันนั้นได้เป็นแขกผู้มีเกิบผู้บ่มีเกิบได้
เป็นแขกหยังเฮ้ย สิไป
ก็มันนี่นะข่อยบ่มีรถเดี๋ยวนี้ข่อยสิชวนทีมงานไปเดี๋ยวนี้นะ
ไป ไปเปิดงานบ่
ไปเปิดงานยังเคยไปดองลานเอง
อ้าว
โอ้ยพี่น้อง
อ้าวคันเว้าแบบนั้นสิชวนทีมงานไปย่ำ
งานเสียเงินพี่น้อง
เออ
เออ
งานเสียเงิน
โอ้ยเฮ้ย
เสียเงินกับเพิ่นผู้แล้ว
บ่แม่น บ่แม่นว่าผู้อื่นผู้ไกลนะเฮ้ย
เออ
เพิ่นผู้พาไปผู้แล้วผู้นำผู้ละนำพา
ไล่ลังกันออกมาได้ซ้ายเหลือเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้แล้ว
คันว่าสิพาไป
อันน้ำตาลเด้อเฮ้ยน้ำตาลเด้
ฮะ
น้ำตาลบ่มี
ไปดองในใส่บัตรเฮือนหิน
ว้าย
โอ้ยบ่มีเราไปซื้อโรเดอ
น่ะ
บ่เลว
ร์กูบ่ได้แล้วแล้วกูบ่มีน้ำตาล
อยู่เฉยจ้ะ
อยู่บ้านบาก
บาดบาดบาด
บ้านบากอยู่ไสบาทนี่
บ้านบาก
มันบาทคุ้มค่ำบ่
เออ
ป้าเด้อ
อยู่ไสเฮ้ยบาทนี่
ไปบ่เฮ้ย
เฮ้ย
บ่เฮ้ยอยู่ไสบ้านบากกรุงคำนะเฮ้ย
จักอยู่ทางใดได้ยินแต่สื่อ
พูนทางถาพังทองพู
ทางหาปังทองบ่
อ้าข่อยเล่นจังสิฮู้ทางไป
สิพาไปบ่
เฮ้ยไปโลดแล
อืมแมงวันจับ
ก็โตก็บอกว่าคันอันนั้นเนาะ
เนาะพี่น้อง เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันให้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เติม
เติมน้ำมัน
ทีมงาน
น้ำมันไป
ให้
เฮาสิพาไป
ได้
สิเติมน้ำมันให้
อืม
เอ
หมอก็ไปน้ำเฮ้ย
้ย
เฮ้อ
โทรก็ไปน้ำ
ตัวเองนี่
เองก็สิสร้างสิบอกนั่นแทนร้านเองเลยนะเฮ้ยเองสิเป็นคนบอกทีมงานนะ
เอา เอาไปถ่ายคลิปเพิ่นว่า
เฮ้ย
อืม
เต้เจโตเจเองไปนำอยู่
เฮ้ย
ไปเฮ้ยอยากไปก็ไปเฮ้ย
กินบ่ได้อันนี้นะ
ฮะ
ทิมโลด
แม่นบ่เฮ้ย
คันบอกอันน่ะ ปุ้นท้องใส่ได้พี่น้อง
ไปบ่มือสิบสองไปนอน
ไข่มันอะ
ไข่มันในหาม
ไหน
ขอรถเอาไปใส่ขอรถกินเซยบ่เห็นสิ
กินดิบ
แม่นบ่
เป็นหยังเด้
บ่ต้องกินนะเอาซะนะ
ว่า
อย่าเว้าในนั้น
ฮะ
รับปากกับ
มือมือใดมือใด
มื้ออื่น
มืออื่นนี่
อืมมื้อนี้สิบเอ็ดบ่แม่นบ่
อืม
ตัวสิไปจักคน
ยังกินสินกับปุด
ไปนอนได้เฮ้ย
ไปแม่เฮ้ยไปเอาน้ำตาล
มีแม่เอง
ว่าไปย้อน
น่ะอีไฮ น้ำตาลมา มันบ่แล้วได้บ่มีน้ำตาลนี่
ไปแล้วก็หยินเบี้ยกิโลกู
ตายเลยเนาะ
ก็กินเฮ้ย
ตายขอหลอนี่
ไปก็นอนก็นอนก็เฮ้ยเฮือนละเฮือนเอื้อเองก็รับมึงใหญ่เติบแล้วลายหลังเนาะ
ก็กินเฮ้ย
โตคือบ่ส่วนเลยคน
ไอ้เนี่ยมีบ่ไปนะ
หืมลองชวนมันก่อน
โอ้ยเนาะ
อืม
ละครโสดนะคะ
แล้วแหงหมักไป
ละครละครโสดเด้อพี่น้องเนาะ
ไปสู่ กระแสเขากลุ่มมืออื่นไผสิไปน้ำเนาะ
เอ อ
เนาะพี่น้อง
สิไปสิไปสิไปอันไหนกินดองสิไปเบรเอาบุญแอว
อย่าว่าอะไรใดอันเสร็จเขากลุ่มนี่จังไดบางคนก็ว่าไปบางคนก็ว่าบ่ฮู้เรื่องเห็นบ่บางคนยังว่าบ่ฮู้เรื่องนะบางคนนะ
อีกแล้ว กิน เนาะว่ายังไรเนาะ
อืม
ว่ายังไก่ยังไก่ไปเอาไหม
มาตั้ง
เอาเฮ้ย
ยังว่า
อัน
กันว่าคันว่าจะพาไปเลยเองจะบอกแม่เองบอกมันนี่นะแล้วมัน
ถามถามซูเปอร์เด้อก็เลี้ยวว่าในบ้านนั่นนี่มันละไปบ้านบากคุ้มค่ำจักอยู่สิได้ข่อยยังบ่ฮู้
ไก่ตั้งหาบันทอง
เนาะ
บอกไกลบันไดเฮ้ยขลาดไปน่ะ
อ่ะ
พี่เขาพี่
อัน
ทางแหวพี่เจ๊บางเฮียงพี่เด้
พี่น้องเองก็มีอยู่เนาะสาวบางทองเองค่ะบ่เคยไปจักเทื่อ
ต้อง ต้องตามซูเปอร์เด้อ
ทางแหวน่ะมีหัวครัวอยู่นะอันเอออันทางอันหัวครัวนะฮะเด้
เองเองบ่ละปากกันว่าแบบว่ากัน
โอ้ย บอก บอกให้มันไปเอาอันน้ำตาลไปยากไปซ่าพี่น้องเอ้ย
ตาบาแรงข่าวตาบางทองเลยนะไกลอีหลี
เออ
ยังกินยังว่าอือเดี๋ยวนี้นะ
เออเนาะพี่น้องก็โพดกัน
ไปไปไปเอาน้ำตาลนะ
เออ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 
เรือ
ไปเจ้าบ่แบ่งขายบ่จักหาไป
เออ
อะไรไหมน่ะ
จักอัน
เออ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 
จัก
เออเออแต่นะแต่ละปีนะพักกันห้องอือแถววันโค้งนะ
ขี้ไก่ขี้ไก่
เออเนี่ยอีปีอีปี
<laughs> บาด
ปิดเลย
สาว
เพลง
ปิด
สาว
ปิดกล้องเลยเฮ้ย
สาวสาวบ่พากันลักสิร้องเพลงนี่ก็ร้องบ่ได้มันเจ็บแฮง
เพื่อนเคยมีกระปุก
ส่องไปแล้ว
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
ปาดว่าเราไปซื้อข้าวปุ้นอยู่ปักซองจะเสียดน้ำบ่
โอ้ย กินกินตำหุงแล้วไปฮอด
สาวเมย์สิไป
เอา
ฮอดปาก
ซื้อกระปุ้น
พี่
ช่องกิน
อยู่ปาก
น้อง
เพิ่มใหม่
ซองพี่น้อง
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องอย่าตกใจเสียงขอเด้อ
เอาเฮ้ยข่าวว่าท่านได้อุ่นนะลีได
ลืม หน่อย
กินตำหุง
บ่ทันอุ่นก็อุ่น
ข่าวเย็นได้เฮ้ย
ข่อยกินตำมะฮุงแล้วข่อยเมื่อเนาะซูแตกหนี้จากเฮือนสามีพี่น้องเอ้ย
แล้ว
มันอยู่เพื่อนเบิ่งแหน่พี่น้องสามีนั่น
เออ
โอ้ยอยู่เฮือนนะได้เองฮะกมาแต่ปักซอง
ไปยังไปส่งเขา
ไปส่งเขาผู้ป่วย
อา
ไปนอนอยู่กับพี่น้องเอ้ยไปนอนอยู่
ส่งเขาก็ทุกใช้ส่งเขาแหง
นอนอยู่ห้องแม่ผมเอออยู่ห้องหมอปู่พี่น้อง
มันส่งเขาแหง
มากเลย บอกให้ยาคันแบบหนึ่งข่าวหันเด้อว่ะบัดลงมาลงไปส่งรถพะวะกูลืมมาเขาพะวะ
พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้สิมากินข้าวข้าวเย็นเอ็นใหญ่อยู่เฮือนสามีพี่น้องเอ้ยไผอยากเอ็นใหญ่แล้วมากินข้าวเฮือนสามีเด้อแม่นบ่ซะบ่ว่า
บ่กินหัวมันแหละ
อีไม้ก็ไปบ๊ายบายเนาะ
บ่กินหัวบ่กินหัวมันแหละเขาญาติเอ็นใหญ่สิให้ผัวผู้ดอกมากิน
<laughs> เดี๋ยวบัวมากินแดนเว้ย
เออ
ตัวเอ็นใหญ่บ่ได้บ่เฮ้ย
บ่
เออต้องให้ผัวเอ็นใหญ่
เอ็นใหญ่
บ่เลยเฮ้ยบ่มีอันเขาอันใดนั่นแต่เขาเย็น
เรียกว่าสิบ่พอปานใดเอาลงอีกก่อน
เอาเฮ้ยจัดไป
ใส่เบิดกระปุก
ตอนนี้สาวรจนากำลังเป็นอันนั้นไหมคะตำบักหุ่ง
สิได้ไปเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งอยู่บ่พี่น้องเบิ่งสถานที่มาแล้วนี่ต้องใช้มันสิได้
พุงเจ้าละอย่างเนาะ
หยอดหยอดแยดแยดวะ
ต้องใช้มันสิได้อยู่ในแท้แต่ปลูกว่าข้าวโพดสาลี่แหละแนวนี้นะ
อืม ต้องตำมีน้ำหนักเลย
ถ้ายามก็คืนนี่เสียงดังเท่าไดนี่
ชึบ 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 ชึบชึบชึบเฮ้ย
ยัง อันนี้ ข้างนี้
ชึบนั่นดิเว้ยชึบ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 
เออ มากินเถื่อละแนวพี่น้องเลยมาอยู่ในเฮือนจำ
ภายในไปถ่ายมื้อเช้า
ไป
มาว่าอยู่
เด้อพี่น้องมากินน้ำสาวรจนาเด้อสาวรจนาเพิ่นเสิร์ฟ
อันซาเมน่ะเห็ดกระบะกระบอกพี่น้องเอ้ยมาผิกกินกับบ่มีบัดอ้ายประชวนมาผิกเพิ่นปาดไงพี่น้องเอ้ย
แล้วขี้ข้านเก็บแต่ต้น
ใส่กับบ่แดงบ่ได้นี่เนาะ
อันสิว่า สามีนะเราอยากเราก็อยากไปผูกห่านอัน ผูก
ห่านห่านซะหน่อยแม่นบ่
เจ้าหน่อยผูกแม่น
พูดแล้วมีห่านประจำพี่น้องเออ
เราบอกกินดอกอยู่เฮือนน่ะเรากินแต่นอกบ้าน
เออ เออ
สามีบ่ค่อยกินข้าวเฮือนพี่น้องเอ้ยเพิ่เพิ่นน่ะ
นอกบ้าน
กินข้าวเต็ม
มืดมื้อสามีก็บ่กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวเต็มอยู่นอกบ้านพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง
กินสาวข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ขึ้นยามมื้อแลงลาง
มามามาพี่น้อง
อันเนี้ยแต่บ่มีผักกินกับเท่านั้นแหละเอาลงไปใส่เฮ้ย
เทื่อก็ได้
อีพักอีหยังเอ้ยคันสานี่
โฮ้ยโฮ้ยมาโลดนี่
ปานโห้ยเอาบ่เฮ้ย
แล้วก็เออใส่ใส่ตำแล้วก็
บ่เองสิพูดหนาโลดเด้ยถ้าเบิ่ง
เอาเลยเอาเลย
ถ้าเบิ่งเองสิเฮ็ดให้เขาเจ้าย่าน เฮ็ดให้เขาเจ้าย่าน
ที่ง่วยๆบ่เฮ้ย
เองหวาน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 โลดเที่ยวดูเดี๋ยวได้
เขาจะย่านเขาจะสิอยากน้ำเฮ้ย
จะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์ไผเฮ้ย
ซัดเด็ดติ
พักก็บ่มีเนาะเฮ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
งั้นแล้วมึงออกมามึงบ่ถือออกมาซาวโรจนาน่ะ
แก่มาแล้ว
นั่น
ไปมาละ
พักบัวละพาดมีอยู่
มาแซ่บๆพี่น้อง
แล้วไปสิรู้จักว่าสิได้มานั่งอยู่นี้เนาะ
ตำมะหุ่ง ตำมะหุ่งใส่กระแป้งพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
บ่แม่นอะไรแก่เบิด คันเอามาน่ะ
เนี่ยพี่น้องกินดิบมันนี่
มาเด้อพี่น้อง
กะยาเจ้าบ้านบ่ยากะยาพี่น้องเอ้ย เฮานำก่อน
เห็ดเห็ดกินเองไหมแห้ง
เฮ็ดก็เฮ็ดกินเองเจ้าบ้านน่ะบ่สอ
ยอมรับมื้อนี้
พี่น้อง
สาวลาวกับสาวโรจนาสิว่าได้ได้ก็ยอมรับพี่น้องเอ้ยยอมผิดยอมแม่น
บ่ยอมมึงกว่านะเฮ้ยเนาะ
ไหว
เบิ่งมันอุ้ยคือแข็งแต่เฮ้ยกินได้บ่เอ้า ปาดโถ่
อันแหละบ่บ่บ่นึ่งข้าวเมี่ยนเช้าแม่น่ะพี่น้อง
โอ้ยสามีมาแต่โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย
บ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้บ่บ่อยากให้เฮาติดใจที่มากินกันมันดู เอาเข้ากันได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าแม่นไปจังเนาะ
เป็น
บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
ย่านย่านย่านอยู่
เป็นอย่าง
อืม
อย่าง
คือมื้อแต่เฮ้ย บ่ยังเบิ่งทางข้างบ่เฮ้ย
มันนี่มันตอบกับแซง
เดี๋ยวมาเข้าไปเอาน้ำเบิ่ง
เอาสิเห็นนะ มืดบ่เฮ้ย
<laughs> พี่น้องเอ้ย มามามา
เชื่อเชื่อ
แซ่บขนาดบ่
อืม เลือกเขา
ลวกข้าวแห้ง
เขาแข็งนะ
อืมมาหอนท้องนะ
บ่กินแล้ว ยันเขา ยันเขาเช้าเมียเบิบ
กินแล้วก็ไปอุดกันรถบัดจักก็บ่
<laughs> เราทราบว่า
จะรู้จะน่าเราบุกินยันเอ็นใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวบัด บุญปีอันน่ะบัดปีใหม่จึงมากินเฮือนสามี
ว้ายกินแล้วสามีสามีสิบ่ได้นอนได้พี่น้อง
ขึ้นหันนั่นเลยเอาซะ
เนาะ
มันเป็นอะไรนอนอยู่ที่ดินถูก
อืม
มันเฉาะ
ต้นไม้ซะจ้ะ
มีเพื่อนไปเห็ดไปจัง
เป็นจะนีจังเลยมั้ง
มันไม่เคยไกลนะกูเลย กูมามึนมันมาเลย
อืม อืม เจ้าแม่อย่าใกล้เด้อพี่น้องเอ้ย ยามเรากินข้าวอะ เราบ่อิ่มเราหายเลย
อืม
ทอดให้สิคักเนาะเอามา
อืมแม่น
จับมันออกมันออกมัน จับจับ
อืม
ให้แค่
หยัง
มาเด้อมาเด้อ
เสียงกอบแกะกอบแกะ
บุครบเนาะ
อืม
มาบุครบทีมงานเขากะ มาโดยบ่ได้นัดหมาย
อืม
มาประกอบไปแบบมามาให้ตำบักหุ่งกินแหน่ว่าสปาทุก
อืม
บ่ได้เห็นไหมนะ
พอกลงจากรถผมบ่เฮ้ย
อืม
เฮ้ยนี่เจ๊งมันใหญ่นะ
จะบอกว่า
มันใหญ่ขึ้นมาบ่
บ่มาแล้วสาบในห้องน้ำมีคนบ่
เออ
ลุงบ่ เราจะฮะ
คือบ่เอิ้นเรามากินตำบักหุ่ง
ห้องน้ำบ่ แม่นบ่แหละ
ส่องมึงดูหาบ่าว
เอาปอกดูมันดิ
เด้อลูกกินข้าว
บ่แม่น พอเสิร์ช
คือว่า คือว่ากินกินกินเลยค่ะบ่
พอเสิร์ช
เนาะ
มันยังแดง
กินไก่ นะ
ไก่มันจะ
ผมอยากเฮ้ย
เจ้าบ่บ้าเจ้าไปกินดองน่ะเจ้าได้กินหยัง
เฮ้ย เขาพาก็แบบ
ได้กินกับปุ้นกับซีน
ไม่ยังไงเฮ้ยเอาไปนะเฮ้ย
กับแกง
เฮ้ยเตรียมเหรอ
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
จะไม่เห็นยังก่อน เฮ้ยไม่เห็นยังก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
Subscribe สาวบัวพามื้อนี้เราป้าป่าละ
ป้าป้าพี่น้องเอ้ยป้าป้า
ป้าป่ามาเที่ยว
หนีป้ามันหนีป้ามาเที่ยว
แม่น แม่นแล้วป้าป่ามาเที่ยวเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาอยู่ขนำของสาวเมเนาะ <coughs> ฮ้อนอยู่บ่ก็บ่ได้ฮ้อนปานใดเนาะ
มันโยกให้กระท่อมหักบ่
เย็นอยู่เลย
อืม
เย็นเย็น
เดี๋ยวสาวเมสิโพสต์วงเทคให้เต้น
<laughs>
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
ยังมีอยู่ได้อพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮ
ยังมีอยู่นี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 ่
ง ยังอันนั้นของข่อย อันนั้นของข่อยเนาะพี่น้อง <laughs>
อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมย์
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
สาวลาวในเด้อพี่น้อง
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์เรา
ทีมงาน
แม่นทีมงานของสาวลาวเนาะพี่น้องไล่เลียเบิ่งโลดพี่น้อง
ไล่เบิ่งโลดพี่น้องมีจักซ่องแล้วกันก็ติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ
ไล่เลียเบิ่งโลด
อย่าลืม
โอ้
ส่องซับบัวฟังลาวเด้อพี่น้อง
อย่าคือฝนสิตกเนาะ อย่าคือฝนสิตก
เขาว่าวันที่ยี่สิบสามเด้อเฮ้ย
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง
แม่นเขาว่ายี่สิบสามมายี่สิบห้าคนสิตกรอบสอง
โอ้มันสิฝนตกมันมันสิบุญห้ำบุญหินเนาะ
แต่บุญหิน บ้านเพื่อนนี้สิไปทอดเรื่องเงิน
บุญห้ำบุญหินแหละ พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเด้อ